สาวอรอุมาสิทธิรักษ์ค่ะ เลิกกับหนุ่มชาวต่างชาติกลับมาคบคนไทยหวานใจคนใหม่อรอุมา นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยฝีมือเยี่ยมค่ะ หน้าตาดีไม่แพ้พระเอกละครกันเลยค่ะหวานใจคนใหม่ของอรอุมา ต้องบอกว่าเปิดตัวแฟนใหม่แล้วค่ะ หลังจากที่เลิกกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติกลับมาคบคนไทยเอง เปิดตัวหวานใจคนใหม่ของอรอุมาสิทธิรักษ์นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยฝีมือดี หลังจากเลิกกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติอย่างปาโบ นักวอลเลย์บอลชาวบราซิลค่ะ ล่าสุดหันมาคบกับคนไทยเชื่อว่าหลายคนนั้นพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในวงการของวอลเลย์บอล หรือว่าอรอุมานักตบมือฉมังของทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ ล่าสุดนี้เจ้าตัวออกมาเผยภาพแฟนใหม่ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าหน้าตาดีมากๆเลย จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ